สวัสดีครับกับสวัสดีพี่น้องสู่กูสู่คนเนาะครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะครับผมกับช่องครอบครัว Art Nandee อยู่กับผมบักหำอาร์ตผู้เก่าผู้เดิมเนาะครับผมเสียงรอบข้างอาจสิเสียงรบกวนหลายเนาะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้เฮาอยู่งานวัดพี่น้องเป็นอยู่งานวัดอยู่วัดสมานเนาะพี่น้องวัดสมานจังหวัดฉะเชิงเทราวัดที่พระพิฆเนศใหญ่ที่สุดในประเทศไทยคือในโลกอีกแล้วพี่น้องพระพระพิฆเนศนอน ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยคือในโลกอีกแล้วพี่น้องบ่ฮู้จักคือกันแต่ว่ามื้อนี้เฮาพามาย่าง ย่างเบิ่งงานวัดพี่น้องว่าสิมีของขายอิหยังแหน่หลายบ่ของกินแบบใดแหน่พี่น้องเดี๋ยวเฮาไปติดตามรับชมกันได้เลยครับผมแต่ว่าเฮาบ่ได้พาขึ้นไปไหว้พระเด้อครับผมจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บักหำอาร์ตนำเด้อครับผมไปรับชมกันได้แล้วครับไปครับ นี่ครับผมเข้ามา เข้ามาในงานบรรยากาศก็เป็นประมาณนี้แล้วครับผม นี่มีป่าโป่งพร้อมพี่น้อง ป่าโป่งขายของหลากหลายเลยพี่น้อง
เรียนพิฆเนศนะครับให้ลอง
นี่ครับผมคนหลายแห้งพี่น้อง คนเยอะมากเลย
เล่นด้านหน้าเรียนก่อนได้นะครับระหว่างตาฟรีๆไม่กี่บาท
มีแต่ป่าโป่งพี่น้อง นี่ครับผมบรรยากาศ บรรยากาศรอบๆประมาณนี้ นี่วันนี้มากับเด็กแฝดพี่น้อง เด็กแฝด สวัสดีครับ เออสวัสดีครับ นี่วันนี้มากับพี่อีทด้วย กับลูกสาว กับลูกเนิร์ด ลูกเนิร์ดยังน้ำหนาเลยพี่น้อง
ฟิล์มกระจกไหมจ๊ะฟิล์มกระจกห้าสิบบาทถูกๆเลยจ้ะ
นี่พี่น้องของหลากหลายเลย
ฟิล์มกระจกไหมจ๊ะฟิล์มกระจกห้าสิบบาทถูกๆเลยจ้ะ ฟิล์มกระจกไหมจ๊ะฟิล์มกระจกห้าสิบบาทถูกๆเลยจ้ะ
เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆแล้วครับผม
ฟิล์มกระจกไหมจ๊ะฟิล์มกระจกห้าสิบบาทถูกๆเลยจ้ะ ฟิล์มกระจกไหมจ๊ะฟิล์มกระจกห้าสิบบาท
ของกินของใส่หลากหลายแห้ง
ฟิล์มกระจกไหมจ๊ะฟิล์มกระจกห้าสิบบาทถูกๆเลยจ้ะ
บรรยากาศงานวัดนะพี่น้อง งานนี่เขา เขาเริ่มตั้งแต่วันที่เจ็ดพี่น้อง วันที่เจ็ดถึงวันที่สิบหกนะครับผม เป็นงานแห่เทียนเข้าพรรษาพี่น้อง ก็หากก็มา มาเที่ยแรกกับพี่น้อง อาจสิมีสุปีละมั้งงานประจำปีละมั้งพี่น้อง เพิ่งจะมาครั้งแรกนะครับผม แต่บ่ฮู้คือกันว่าเขาจัดตะโดนไปพี่น้องมีขนมพร้อม มีขนมหลากหลายเลย คนหลายแห้ง
สามบาทครับสามบาท
คลิปนี้อาจสิไหลไปเรื่อยๆนะพี่น้อง ไหลไปเรื่อยๆเลยเฮา ถือกหน้าผู้ใดก็ต้องขออภัยนำนะครับ <laughs> นี่ ซื้ออะไรแฟด คืออะไรอ่ะ
ไดฟูกุ
ไดฟูกุ
นู่นน่ะเจ็ดลูก ร้อย
มันคือไดฟูกุพะนะพี่น้องบ่ฮู้จักคือกัน <laughs> บ้านนอกเนาะ เฮาเป็นบ้านนอกพี่น้องไดฟูกุเฮาบ่ฮู้จัก นี่พี่น้อง ได้แล้ว คุณเอาพี่น้องเบิ่งคนคนหลายแฮง คนหลายแฮงครับผม คลิปนี้ไหลยาวเลยเด้อพี่น้อง คลิปนี้ไหลยาวเลย อาจสิตัดต่ออยู่แฮงตัดต่อหน่อยพี่น้อง เขาไหลไปเลยไหลไปเลย ถ่ายแบบเรียวๆ มื้อนี้แม่บ่ได้มามื้อนี้อีซูซูบ่ได้มาพี่น้องอีซูซูไปงานแต่ง พี่น้องตอนนี้ออกมาข้างนอกแล้วนะครับผม เมื่อกี้เพิ่มแสงมันวืบวาบวืบวาบก็เลย บ่เพิ่ม นี่พี่น้องตอนนี้เขาออกมา ออกมาย่างบรรยากาศข้างนอกแล้วนะพี่น้อง บรรยากาศบ่มีหลังคา <laughs> นี่พี่น้องถ้ามีเป็นของกินนะครับผม คืออะไร บัว พี่อีถามกินนกกระทาบ่พะนะวะ <laughs> นกกระทา นกกระทาต้องเอาไป ไปซับให้มันละเอียดเนาะพี่น้อง สับให้มันละเอียดแล้วก็ไปผัดกะเพรา ผัดกะเพราแบบรสจัดๆเลยพี่น้อง ใส่สมุนไพรเพื่อดับข้าวดับ ดับกลิ่นสาบ นี่พี่น้องข้างนอกข้างนอกอาจสิมีอัน ข้างนอกก็สิมีของกินหลายพี่น้อง ของกินหลายเพราะว่าข้างในมันมีแต่แบบ ของใช้เสื้อผ้าอหย่างซี้พี่น้อง กินมันอาจสิไปติดเสื้อผ้าเนาะ <laughs> นี่พี่น้อง
ตรงนั้นมันร้อน
นี่พี่น้องลูกสาวไปเลือกปลาหมึกก็ เลือกปลาหมึกสามไม้ ปลาหมึกเป็นอะไร เลือกปลาหมึกเอาอะไร
เป็นกรอบๆ
อ๋อเอาเอ็น ปลาหมึกเป็นเอ็นนะครับผมสามไม้ ลูกสาวไปเลือกเมื่อกี้ นี่พี่น้องบรรยากาศข้างนอกคนหลายแฮง คนหลายบ่แพ้กันเลยครับข้างใน ต่อเฮาพี่น้อง ได้แล้วปลาหมึก ไหนโชว์ดิปลาหมึก นี่ปลาหมึกพี่น้อง ย่างมาผิดทาง ไปเลี้ยวกลับ ย่างไปทางโตพี่น้องย่างมาผิดทาง ทางนี้ไม่มีของแล้ว ย่างไปเรื่อยๆพี่น้อง พาเบิ่งบรรยากาศงานวัด งานวัดหรือตลาดนี่พี่น้อง <laughs> งานวัดทุกวันนี้ก็เป็นเหมือนตลาดแล้วพี่น้อง มีของขาย นี่ปลาเผามีแต่ตัวบักใหญ่พี่น้อง ปลาเผามีแต่ตัวใหญ่ๆ นี่เข้าไปในซอยนี้ดีกว่า นี่พี่น้องของขายหลายแห้ง คนก็หลายเลย คนก็เพียบเลย คนเพียบเลย นี่ นี่พี่น้องมีทุกงาน มีทุกงานเลย คือลูกชิ้นพี่น้อง นี่ลูกชิ้นปิ้งพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง นี่พี่น้องผักบุฟเฟ่ครับลูกชิ้นร้านนี้ ไปได้ลูกชิ้นแล้วเราเดินต่อ นี่แมงทอดพี่น้อง แมลงทอด เดี๋ยววันนี้เราสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเลยครับผม ว่าบรรยากาศ สิเป็นแบบใดพี่น้อง ถ่ายไปเรื่อยๆเลย ฟังเสียงรอบๆเอาเด้อพี่น้อง นี่พี่น้องแมลงทอด อยากกินดักแด้พี่น้อง สั่งไปห้าสิบบาทแมลงทอดหลากหลายเลย แต่ว่ากินดักแด้ <laughs> นี่ แมลงทอด แต่แซ่บแห้ง ไปครับเดินต่อเฮาพี่น้อง ย่างต่อ ย่าง ย่างไปนำกันเรื่อยๆพี่น้อง ของกินหลายแฮง นี่พี่น้องของคู่กับเด็ก บ้านลมนี่พี่น้อง นี่ตอนนี้บักแฝดสิมาเล่นบ้านลมเลยพี่น้อง <laughs> ออกมาข้างนอกแล้วมาเล่นบ้านลม นี่ของเล่นเด็กน้อยหลายแฮงพี่น้องเครื่องเล่น นี่ อันนี้ก็แมน คุณเอาพี่น้อง ข้างนอก คุณเอา ตึกนี้เป็นโรงพยาบาลเหรอ ใช่ไหม นี่ตึกนี้เป็นโรงพยาบาลนะพี่น้อง โรงพยาบาลวัดสมานพี่น้อง นี่ ไปแล้วแฝดไปเล่นบ้านบอลบ้านลม ขึ้นไปแล้วครับผมตอนนี้กะย่างเสร็จแล้วเด้อพี่น้องสำหรับงานวัด งานวัดสมานเด้อพี่น้องเป็นงานงานประจำปีมั้งพี่น้องเพราะว่าใกล้เข้าพรรษาแล้วเขาสิ แห่การเข้าพรรษาพี่น้อง จังได๋สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บักหำอาร์ตกับช่องครอบครัว Art Nandee นำเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ